อยู่เย็นคืออะไร อยู่เย็นคือเรื่องของทรัพยากร เรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของฐานการผลิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ดินเรื่องของน้ำเรื่องของทรัพยากรต่างๆนั้นเนี่ย ไม่มีปัญหานะครับ แล้วนั่นก็คือทำให้คุณจะอยู่ได้อย่าง โดยที่ กลมกลืนกับธรรมชาติ แล้วก็ธรรมชาติต่างๆนั้นจะเป็นตัวเกื้อหนุนให้พวกเราอยู่เย็นนะครับ แล้วก็เป็นสุขนั่นก็คือว่า เรื่องของสังคม เรื่องของครอบครัวนะครับ เรื่องของวัฒนธรรมต่างๆที่มีเกิดขึ้นตามมา จากการที่พวกเรา มีสภาพของการกินอิ่มนอนอุ่นแล้วก็อยู่เย็นแล้ว นั่นคือภาพที่เราอยากจะเกิดขึ้นจากการที่ใช้ BCG นะครับ เพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์ของเราจึงมองภาพของเศรษฐกิจเติบโตอย่างมีคุณภาพและยั่งยืนนะครับ ประชาชนมีรายได้คุณภาพชีวิตที่ดี รักษาฟื้นฟูฐานทรัพยากร และความหลากหลายทางชีวภาพ นะครับ ให้มีสิ่งแวดล้อมให้มีคุณภาพที่ดีด้วยการใช้ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรม คีย์ของเรื่องนี้ยังคงยืนอยู่ที่เรื่องของการใช้ เทคโนโลยี เรื่องของใช้ นวัตกรรมนะครับในการที่จะสร้าง มูลค่านะครับ แล้วก็บูรณาการของทุกภาคส่วน เรามองภาพของเรื่องของ BCG เนี่ยว่า จะสำเร็จได้ด้วยโทษครับ เรามองภาพว่าในส่วนของ BCG นั้นเนี่ยจะสำเร็จได้ด้วยเนี่ย เราคงจะทำงานแบบคนเดียวแบบเดิมเนี่ยไม่ได้แล้ว นะครับ BCG เนี่ยจะสำเร็จได้ด้วยเนี่ยจะต้องประกอบด้วย 4P นะครับก็คือส่วนของที่เป็น Public Private อะไร Professional แล้วก็ partner แล้วก็ people แล้วก็หมายความว่าในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดใน 4P นั้นจะต้องมาเข้ามาร่วมกันในการที่จะร่วมกันพัฒนาเรื่องนี้ นะครับเราก็มองภาพเรื่องของการอนุรักษ์ฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพ เรื่องของเกษตรดั้งเดิมที่ทำมากได้น้อย มาเปลี่ยนมาเป็น ตัวสินค้าพรีเมียม เป็นสินค้าที่มีประสิทธิภาพในการผลิตสูง ลดการนำเข้าแล้วก็การใช้ประโยชน์นะก็คือเน้นในเรื่องของการที่ทำน้อยให้ได้มาก แล้วก็มุ่งเป้าไปที่เรื่องของสินค้า ที่เป็นเรื่องของสินค้าเพื่อสุขภาพ เรามองภาพว่า เรื่องของ functional ingredients ที่มันเกิดขึ้นจากในสินค้าแต่ละตัวนะครับเรื่องของยาวัคซีนสมุนไพรเครื่องสำอางต่างๆ เรื่องของพลังงานวัสดุชีวภาพนะครับ เรื่องของการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ ซึ่งตรงนั้นคือเรื่องของ value creation นะครับ ในด้านการเกษตรก็ยังคงเน้นเป้าหมาย3หลัก3สูงนะครับ ประสิทธิภาพสูงมาตรฐานสูงรายได้สูงนะครับ แล้วก็เน้นอย่างที่เมื่อกี้นำเรียนว่าความยั่งยืนความมั่นคงของอาหารความยั่งยืนทรัพยากรนะครับ แล้วก็ เสถียรภาพทางสังคม และความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็ในรายละเอียดเกี่ยวกับเศรษฐกิจสุขภาพและสิ่งแวดล้อมนั้นเนี่ยก็จะเป็นมีการตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ ว่า ในเรื่องของ GDP นั้นเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่อะไรต่างนะครับ อย่างที่เรียนว่า กระบวนการในการดำเนินการในส่วนนี้นั้นเนี่ย เราตั้งเป้าว่ากลไกที่จะขับเคลื่อนเรื่อง BCG ยังคง ยืนอยู่ที่ 4 เรื่องหลักนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการพัฒนาคน ทุกภาคส่วนในภาคการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเกษตรกรนะครับอาสาสมัครเกษตรนะครับเรื่องของ smart farmer เรื่องของ young smart farmer นะครับเรื่องของนักส่งเสริมต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของนักธุรกิจและผู้ประกอบการนักอุตสาหกรรม จะต้องรับการพัฒนานะครับนั่นคือคนที่อยู่ในกลุ่มนะครับที่ต้องเป็นหัวใจในการที่จะขับเคลื่อน เพราะฉะนั้น key ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของคน เรื่องที่สองที่เรามองภาพว่าเป็นเรื่องที่เป็นกลไกที่สำคัญที่สุดในขณะนี้นั้นก็คือว่า เรามองภาพเรื่องของการใช้ข้อมูล คลังข้อมูลทั้งหมดทางด้านการเกษตรเนี่ยคือตัว key ในการที่จะขับเคลื่อน เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราทำงานโดยอาศัยความคุ้นเคย ความเคยชินนะครับ เราก็จะไม่สามารถที่จะเตือนตัวเองล่วงหน้าได้นะครับความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติความเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ เรื่องการตลาดเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยอยู่ที่ข้อมูล ถ้าเราไม่รู้จักใช้ข้อมูลเนี่ยเราก็จะมีความเสี่ยงกับการที่จะทำวางแผนในการผลิตทางด้านการเกษตร เรื่องต่อไปก็คือองค์ความรู้นะครับที่เราบอกแล้วว่าการขับเคลื่อน BCG นั้นเนี่ยเรายังคงยืนยันที่เทคโนโลยี ยังคงยืนยันที่วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเรื่องของนวัตกรรมนะครับองค์ความรู้ที่สำคัญ จะมีทั้งองค์ความรู้เชิงลึก นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยีนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนาโน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เทคโนโลยีต่างๆทางด้านดิจิทัลในเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของ Smart Farm เรื่องของ Precision Farming นะครับ Digital Agriculture นะครับการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของ Logistics เรื่องของ Marketing ต่างๆนั้นเนี่ย เป็นองค์ความรู้ที่เราต้องมีการพัฒนาแล้วก็ต้องมีการศึกษา นะครับแล้วก็เอาองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้มาใช้ในการพัฒนาการเกษตรของเรานะครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่เราถือว่า เป็น key ที่มีความสำคัญก็คือเรื่องปัจจัยการผลิตนะครับ ปัจจัยการผลิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ดินน้ำเราจะจัดการกับเขายังไง ปัจจัยการผลิตที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการบริหารจัดการเรื่องของการที่จะใช้ในการที่จะพัฒนาสินค้าต่างๆ นั้นเนี่ยณวันนี้เรามีการนำเข้าปัจจัยการผลิตทั้งหมดเนี่ย ปีหนึ่งนี่อยู่ที่ประมาณเกือบแสนล้านบาทนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวกสารกำจัดศัตรูพืช หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเคมีภัณฑ์ต่างๆนะครับเรื่องเครื่องจักรกลการเกษตรเรื่องอะไรต่างๆนั้นเนี่ย เราจะ ทำเราจะจัดการสิ่งเหล่านี้ยังไงให้เพื่อให้เกิดความมั่นคงนะครับ แล้วก็ในส่วนของการบริการนะครับและเรื่องของแหล่งเงินทุนนะครับถือว่าเป็นปัจจัยการผลิตที่จะมาตัวเสริมให้เกิดความยั่งยืนและก็การพัฒนาได้นะครับ แผนการขับเคลื่อนก็ยังคงใช้ หลักการเกี่ยวกับเรื่องของที่เมื่อกี้นำเรียนนะครับ เรื่องของ precision farming เรื่องของการทำสินค้าพรีเมียม นะครับ เรื่องของการที่จะ สร้างนวัตกรรมนะครับ เรื่องของมาตรฐานสินค้านะครับ เรื่องการทำตลาดเชิงรุกเรื่องของกฎระเบียบต่างๆ ที่มีการปรับปรุงแก้ไขนะครับ เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของห้องแลบในการเทียบตรวจสอบคุณภาพสินค้า เรื่องการที่จะ รับรองคุณภาพสินค้ามาตรการต่างๆ ที่จะใช้นะครับ ซึ่งเป้าหมายหลักก็ยังคงเป็นสินค้าเดิมนะครับ สินค้าเดิมที่มีอยู่ในขณะนี้นะครับประมาณสักเกือบ10ตัวนะครับ แล้วก็สินค้าใหม่ที่เรามองภาพว่ามีศักยภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมุนไพรเรื่องของคนเรื่องของแมลงนะครับ เรื่องของผักพื้นบ้าน แล้วเรื่องของปูม้าเรื่องต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการจัดการเกี่ยวกับปัจจัยการผลิตทั้งหมดที่เรามองภาพว่าจะเป็นเป้าหมายในการที่ดำเนินการนะครับ แล้วก็เรามีการตั้งคณะทำงาน 4 ชุดนะครับ ที่เป็นคณะทำงานขับเคลื่อนก็คือเรื่องของ การใช้ประโยชน์จาก เรื่องของคลังข้อมูลนะครับ เรื่องของปัจจัยการผลิตนะครับทางด้านพืช เรื่องปัจจัยการผลิตทางด้านปศุสัตว์และสัตว์น้ำแล้วก็เรื่องของการพัฒนาคนนะครับ เพื่อจะให้สอดคล้องกับเป้าหมายในการที่เราดำเนินการเป็นกลไกในการขับเคลื่อน อยากจะยกตัวอย่างจากที่คราวที่แล้วเราเคย คุยกันในเรื่องของภาพรวมที่จะทำ วันนี้เนี่ยเรามองภาพอย่างที่ผมนำเรียนแล้วว่า การขับเคลื่อนตรงนี้เนี่ยมันเป็น 4P เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของส่วนราชการ ไม่ว่าจะเป็นตัวส่วนของ ตัวเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นตัวขององค์ทางมหาลัยนะครับนักวิจัยต่างๆนะครับหรือทางภาคเอกชนเนี่ย จะต้องเข้ามาร่วมกัน เราจะทำให้มันเกิดการบูรณาการต่างๆ เหล่านี้ร่วมกันได้ อย่างไร เพราะว่าในโครงสร้างของการบริหารราชการเนี่ยมันยังของบ้านเรายังคงเป็นแท่งเป็นกระทรวงเป็นต่างๆอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เรามาจับว่าให้ทำเป็น area base พอเป็น area base ปั๊บเนี่ย เราก็มองภาพจังหวัดนำร่องสัก 4-5 จังหวัด วันนี้เนี่ยเราได้จังหวัดนำร่อง 5 จังหวัดที่กำลังอยู่ระหว่างการขับเคลื่อนนะครับ ซึ่ง ในแต่ละจังหวัดนั้นเราก็บอกว่าผู้ว่าช่วยเข้ามาช่วย มาเป็นหัวให้ในการขับเคลื่อนจังหวัดของท่าน แล้วก็ให้ ในจังหวัดนั้นนะคุยกันในส่วนของราชการในส่วนของตัวผู้ประกอบการในส่วนของเกษตรกรว่าจะเลือกสินค้าอะไรที่จะผลักดัน ให้มันเกิดภาพของ BCG ราชบุรีเราได้น้ำมะพร้าวน้ำหอม อ้อย นะครับ แล้วก็โคนมแล้วก็สุกรในจุดเริ่มต้น แต่พอเราลงไปประชุมในพื้นที่ในจังหวัด เราได้เรื่องของเกษตรอินทรีย์เรื่องของผักพืชผักนะครับเรื่องแล้วก็ได้เรื่องของกุ้งก้ามกรามเสริมเข้ามา นั้นตรงนี้เองเนี่ย เราไม่ได้ไปคิดให้เขา แต่ตอนนี้เขาคิดว่าเขาจะทำอะไรกับสินค้าที่เป็นสินค้าหลักของจังหวัดของเขา แล้วก็ผลักดันให้เกิดภาพ แล้วก็มองภาพว่าในแต่ละตัวนั้นเนี่ยตั้งแต่ เริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของสายพันธุ์จนกระทั่งถึงตลาดสุดท้ายต่อเนื่องไปถึงเรื่องของ กิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ BCG หรืออย่างเช่นเรื่องของพลังงาน เรื่องของการท่องเที่ยวอะไรต่างๆนี้จะไปได้หรือไม่ นะครับอันนั้นคือสิ่งที่เขาไปคิดร่วมกันนะครับ แล้วก็เสนอให้กับเรา ทาง ลำปางก็จะมีเรื่องของข้าวเหนียวกับเรื่องของไผ่ ซึ่งในส่วนของข้าวเหนียวกับไผ่นั้นเนี่ยทาง ลำปางเนี่ย <coughs> มีหน่วยงานที่ทำงานในพื้นที่อยู่แล้วในระดับหนึ่ง แล้วก็เรื่องของไผ่เนี่ยก็มีการพัฒนาไประดับหนึ่งแล้ว นะครับก็จะมองเห็นภาพว่าเขาใช้ไผ่ให้เกิดประโยชน์ได้ แล้วก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้ให้กับตัวเกษตรกรแล้วก็เรามองภาพว่าทำยังไงที่จะเอาไผ่เนี่ยเข้ามาเสริมในการที่จะทำเรื่องของ การเพิ่มพื้นที่ป่า แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรด้วยนะครับ เรื่องของขอนแก่นมีภาพของอ้อยกับเรื่องของหม่อนไหมนะครับเรื่องของทางจันทบุรี เราไปประชุมกันเขาก็เสนอว่าเขาจะทำเรื่องของผลไม้ก็จะมีเรื่องของทุเรียนกับมังคุด แล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของปูม้าซึ่ง เขาประสบความสำเร็จในการที่มีธนาคารปูม้าในพื้นที่แล้วก็ดูแลเรื่องของ พอมีธนาคารปูม้าเนี่ยเขามันก็เลยโยงกลับไปเรื่องว่า ถ้าเกิดว่าจะเลี้ยงปูให้ได้เนี่ย ไอตัวป่าชายเลนทำไงอ่ะ มันก็ต้องไปรักษาป่าชายเลนต้องไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่ในการที่จะเลี้ยงปูให้อยู่รอดได้นะครับมันก็เลยเชื่อมโยงเข้าไป แล้วก็ในส่วนของพัทลุงนั้นเนี่ยเขาก็ยังมองภาพว่าข้าวสังหยดพัทลุงยังคงเด่นอยู่ ก็จะทำยังไงที่จะทำให้ข้าวพัทลุงเนี่ยมีมูลค่าสูงขึ้นมานอกเหนือจากที่จะขายข้าว เพราะว่าในภาพของข้าวเนี่ย วันนี้เนี่ยเรามองภาพเรื่องของ functional food เนี่ยลงมาในสินค้าเกษตรเรามองอะไร เรามองว่าเราจะไม่ขายข้าวอย่างเดียวละ แต่เรามองว่าถ้าเกิดเราจะขายข้าวเนี่ย เราหาไอ้ตัวสารสำคัญที่เป็น functional ingredient ที่มีความสำคัญต่อสุขภาพ นอกจากกินอิ่ม อย่างเดียวแล้วเนี่ยนะครับกินอร่อยเราหาได้ไหม นะครับเรามีข้าวหอมมะลิเรามีข้าวที่เนื้อนุ่มนะครับข้าวพื้นนุ่มนะครับ ต่อไปเรามองภาพว่าถ้านอกจากกินอิ่มกินอร่อยแล้วเนี่ยเรากินเพื่อสุขภาพได้ไหม แต่เราจะไม่เคลมว่าสินค้าเกษตรเป็นยา เราจะเคลมว่าสินค้าเกษตรแต่ละตัวมีคุณสมบัติที่จะมีผลต่อสุขภาพอย่างไร ซึ่งตอนนี้เรากำลังผลักดันในว่าต่อไปนี้นั้นเนี่ยวิธีคิดเกี่ยวกับเรื่องสินค้าเกษตรจะพยายามผลักดันในเรื่องที่ ให้เกิดภาพต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมานะครับซึ่ง ในเรื่องของการพัฒนาตัวเรื่องของ การบูรณาการในเชิงพื้นที่นั้นเนี่ยก็จะมีมติต่างๆที่อย่างที่นำเรียนไว้ว่าก็จะพูดถึงเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับแล้วก็กระบวนการในการที่จะยกระดับเรื่องของมาตรฐานต่างๆเกิดขึ้นมานะครับเนี่ย6-7 เรื่องนะครับอันนี้ก็ผมก็จะผ่านไปเร็วๆนะครับ ครับเรื่องของ พอเราเข้าไปคุยกันในพื้นที่ปั๊บเนี่ย เราเห็นสองเรื่อง เรื่องหนึ่งคือ กระบวนการในการพัฒนาสินค้าของเขาแต่ละจังหวัดณปัจจุบัน เขาทำอะไรกันอยู่ยังไงแล้วเขามีเขาแล้วเขาขับเคลื่อนตัวเขาเองเนี่ยได้ยังไง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเราถามเขาว่า ที่ไอตัว pain point ของเขาเนี่ยในแต่ละสินค้าเนี่ยเขาคืออะไรบ้าง เราก็ได้โจทย์ออกมาว่า เออ สินค้าแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันเลย มันมีความหลากหลายที่แตกต่างกันมาก มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยในจังหวัดในประเทศไทยมีอยู่แค่4-5จังหวัดที่เป็นแหล่งผลิตมะพร้าวน้ำหอมที่มีคุณภาพสูงแล้วก็ดี นะครับ แล้วก็เป็นจุดเด่นที่สามารถจะส่งออกไปต่างประเทศได้ เพราะฉะนั้นมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเรามีปัญหาอะไร เขามีปัญหาเรื่องของสายพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมเริ่มเพี้ยน นะครับเขาจดทะเบียน GI ไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า GI ของเขาเนี่ยมันก็จะ เริ่มทำให้เกิดเขาเป็นสิ่งที่ทำเขาให้เขาเห็นภาพว่า เออ คุณภาพของน้ำ เริ่มเปลี่ยนแล้วกลิ่นเริ่มมีจุดที่จะลดลงไป เรื่องของความหวานที่เขาจดทะเบียนไว้ที่จดทะเบียน GI ไว้ที่5ถึง7 Brix นั่นเนี่ย มันก็จะแกว่ง นะครับ เพราะฉะนั้นตัวสารสำคัญที่อยู่ในตัวมะพร้าวอย่างเช่นที่เราคุยกันว่าเออถ้าสมมติเรามอง functional ingredients ของมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมันคืออะไร เราก็เจอว่ามันเขาในตัวน้ำมะพร้าวมันมี estrogenic like hormone แล้วก็บอกเฮ้ยเราก็บอกถ้างั้นเรามาดูเรื่องของ estrogenic ว่าเอสโตรเจนมันมีประโยชน์อะไรกับร่างกายเขาก็บอกว่าโอ้ยถ้าเรามีเอสโตรเจน มีเอสโตรเจนที่มันทำให้เราไม่แก่นะ เอออะไรอย่างเงี้ยก็เลยเกิดความคิดกันว่าเออถ้าอย่างนั้นเราจะเคลมในส่วนนี้ได้หรือไม่ ถ้าเราตรวจสอบได้ทางวิทยาศาสตร์ เราก็มองเขาว่าทางเขาเนี่ยต้องการให้เราจะมา support ทางด้านวิทยาศาสตร์แหละเพราะฉะนั้นการพิสูจการตรวจสอบการยืนยันผล มันก็จะมีความสำคัญขึ้นมา เรื่องของ น้ำมะพร้าวที่ ดึงมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเอามาทำเป็นน้ำมะพร้าวเรื่องของ packaging ที่จะทำให้รักษาคุณระยะเวลาของคุณภาพให้ได้นานขึ้น จากที่เคยอยู่ได้ประมาณ7วันเงี้ยเราจะยืนยาวกว่านั้นได้ไหม มันก็จะมาเรื่องการพัฒนาเรื่องของ packaging เรื่องของ บรรจุภัณฑ์นะครับที่เข้ามาเสริมเขาเทคโนโลยีในการที่จะใช้ในการที่จะ treat เรื่องของตัวความดันเรื่องของอะไรต่างก็จะเสริมเข้ามา อะไรต่างเหล่านั้นนะครับแล้วในขณะเดียวกันสิ่งที่มันเกิดขึ้นอีกอันหนึ่งก็คือว่าเอาแล้วเปลือกมะพร้าวที่เขาปอกเอาเนื้อไปเรียบร้อยแล้วทำไงอ่ะ ก็เป็นโจทย์ให้กับเราว่าเออถ้าอย่างเงี้ยเปลือกมะพร้าวเราไปทำอะไรต่อ เราก็มีงานวิจัยแล้วก็เอาจำมหาลัยเข้าไปดูว่าเปลือกมะพร้าวเราจะทำอะไรต่อได้บ้างนะครับ ก็มีการจะไปทำเส้นใยไปทำเป็นอุปกรณ์เป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นอะไรหลายๆอย่างก็นำไปเสนอกันกับเขา เพราะฉะนั้นตอนช่วงนี้ก็จะอยู่ระหว่างการดำเนินการในส่วนนี้ แล้วก็ตรงนี้เรา export ได้แล้ว นะครับมีหลายบริษัทที่ทำ export เรื่องของน้ำมะพร้าว นะครับแล้วก็เราจะต้องทำยังไงที่จะคุมคุณภาพให้ได้ แล้วก็ทำให้เขายืนยันในเรื่องของคุณภาพที่ ยืนแน่นอนนะครับ แล้วก็มีคุณภาพที่สม่ำเสมอนะครับ เรื่องของกุ้งก้ามกราม เขาบอกว่ากุ้งก้ามกรามที่ดำเนินเนี่ยเป็นกุ้งก้ามกรามที่มีคุณภาพดี แล้วก็มีพันธุ์เฉพาะเนื้อหวาน เนื้อแข็ง แล้วก็เป็นจุดที่ตั้งอยู่ในกลุ่มเขาเลย แต่เขาก็ยังอยากจะได้เรื่องของสายพันธุ์กับเรื่องของอาหาร อะไรต่างเหล่านี้ครับเราก็จะเข้าไปแล้วก็มีทางสายทางวิชาการเข้าไป เรื่องของเกษตรที่เขามองภาพเรื่องของเกษตรพืชผักในพื้นที่ หอการค้าลงมาเล่นกับเรา หอการค้าที่ราชบุรีหอการค้าส่วนกลางลงมาจับมือกับทางเกษตรกรจับมือกับทางสวทชในการที่จะเอา พวกชีวภัณฑ์ต่างๆ เข้าไปใช้ในการผลิตพืชผักนะครับเพื่อจะทำให้ได้มาตรฐานเกรดที่จะผ่านไทยแกป แล้วก็สามารถที่จะส่งออกไปต่างประเทศให้ได้ครับอันนี้ก็มีกระบวนการในการที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวภัณฑ์เข้าไปในเรื่องของพืชผัก เรื่องของอ้อยเรามี Data ที่คุมได้แม้กระทั่งภาพถ่ายทางอากาศที่จะบอกได้ว่าตั้งแต่การจัดตรวจดินก่อนจะปลูกดิน ในสภาพของดินในขณะนี้นะคุณจะใส่ปุ๋ยอะไร กระบวนการที่จะใช้ในการที่จะเพาะปลูกควรจะใช้พันธุ์อะไร สุขภาพเขาเป็นยังไงในแต่ละช่วงอายุ ก่อนที่จะ ตัดเก็บเกี่ยว3 เดือนเนี่ยบอกได้ไหมว่าความหวานมันควรจะเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ผลผลิตที่มันเกิดได้ควรจะเป็นเท่าไหร่ เรามีข้อมูลตรงนี้ให้กับเขานะครับ ซึ่งตรงเราก็ได้ความร่วมมือจากภาคเอกชน เรื่องของสุกรกับเรื่องของโคนมมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเสีย การจัดการเกี่ยวกับน้ำเสียทำอย่างไร นะครับ เรื่องของ มีการเอาน้ำไปใช้ให้เกิดประโยชน์เอาเรื่องของมูลสัตว์ไปใช้มันเกิดพลังงานทำได้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าน้ำที่ออกมาจากบ่อบำบัดสุดท้าย ปรากฏว่า ค่า BOD ไม่ได้ตามมาตรฐานของกระทรวงทรัพย์ นะครับ แล้วก็ห้ามเอาถ้ามันไม่ได้ปั๊บก็ห้ามเอาออกนอกพื้นที่ ก็ปรากฏว่าเขาต้องเก็บน้ำเอาไว้ในฟาร์ม ก็เลยกลายเป็นต้องมีพื้นที่เฉพาะที่จะเก็บน้ำเอาไว้เงี้ยแล้วก็เก็บไว้นานเท่าไหร่ นะฮะจนกว่าที่ไอ้น้ำสุดท้ายเนี่ยมันจะผ่านไอ้ตัว BOD ตรงนี้ทางมหาลัยเขาก็เข้าไปช่วย พระจอมเกล้าเขาเข้าไปช่วยแล้วก็ไปดูว่าจะจัดการตรงนี้ยังไง แล้วก็เรื่องของระบบแก๊สชีวภาพจะทำยังไง เรื่องพลังงานทำยังไง ก็จะมีตามต่อเนื่องมาอีกว่า ถ้าเกิดว่าได้ปั่นไฟฟ้าขึ้นมาเรียบร้อยแล้วมันเกินการใช้ในฟาร์มแล้ว การไฟฟ้าผลิตจะซื้อไหมอะไรต่างๆ ก็จะตามมาเป็นระบบนะครับ เรื่องของโรคระบาดที่เกิดขึ้นในหมูทางมหาลัยต่างๆ เข้าไปช่วย จุฬาเข้าไปเกษตรเข้าไป กระบวนการในการที่จะใช้ทำวัคซีนที่เป็น autogenous วัคซีนหรือเป็นวัคซีนที่จะใช้ในการควบคุมโรคระบาดในพื้นที่ เขาลงไปเจาะลึกขนาดนั้น แล้วก็ไปสร้างกลุ่มขึ้นมาโดยภาคเอกชน โดยทางกลุ่มสมาคมผู้เลี้ยงหมูในจังหวัดราชบุรีเข้ามาสนับสนุนมีการสร้างกลุ่มเกษตรกรขึ้นมานะครับ แล้วก็มีห้องแลบนะครับของมหาลัยต่างเข้าไปสนับสนุนในจุดนั้น นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในจังหวัดนำร่องของราชบุรีนะครับ แล้วก็ มีกระบวนการในการตั้งคณะทำงานนะครับ ทางกระทรวงเกษตร มีบอร์ดที่จะทำดูเรื่องของ BCG ของกระทรวง ทางผู้ว่าการจังหวัดตั้งคณะทำงานว่าเป็นประธานอำนวยการ แล้วก็มีคณะย่อยออกไปนะครับ ในส่วนของทาง BCG แล้วก็มี 4 ชุดถึงที่นำเรียน นะครับ เรื่องของคณะกรรมการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรนะครับ ก็มีทางหอการค้าก็เข้ามาช่วย แล้วก็ทางด้านคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจ ของสภาผู้แทนก็จัดเข้าลงมาช่วยเสริม ซึ่งมันเป็นการบูรณาการของการทำงานของทุกภาคส่วนลงไปในพื้นที่นะครับ อย่างเรื่อง Big Data นี่ก็อย่างที่เมื่อกี้ได้นำเรียนว่า เราเอาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพยากรทั้งหมดในพื้นที่ทางการเกษตร ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการผลิตเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีการจัดการต่างๆ เรื่องของการตลาดนะครับ เรื่องของ ภูมิอากาศนะเอามาเป็น Data ตัวนี้แล้วก็ทำเป็นภาพใหญ่ ซึ่งตอนนี้เรามีสำนักงานเศรษฐกิจเกษตรเป็นตัวฐานหลักของประเทศไทย แล้วก็มีการรวมทุก ๆ หน่วยงานที่เอาข้อมูลตัวนี้เข้ามา แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ลงมาในพื้นที่ ถามว่าแต่ละจังหวัดที่อยู่ในจังหวัดนำร่องเนี่ยต้องการข้อมูลที่จะมาใช้ในการบริหารจัดการในพื้นที่เนี่ยอย่างไร เราได้NECTEC เข้ามาช่วยเป็นตัวฐานเป็นตัวแกนให้ในการที่จะดึงเอา แพลตฟอร์มทากริเนี่ยมาใช้กับระดับจังหวัดนะครับ ครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างเรื่องของอ้อยนะครับ อันนี้อย่างที่นำเรียนไปแล้วว่าครบทั้ง loop นะครับ โดยใช้ Data เรื่องของปศุสัตว์ก็จะเป็นเรื่องของการที่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาด แล้วเราก็กำลังที่จะทำเรื่องของตัว sandbox ของราชบุรีนะครับในเรื่องการจัดการเรื่องปศุสัตว์นะครับ เรื่องของ น้ำเสียเรื่องของอะไรต่างที่เป็นปัญหา pain point ของเขานะครับ เรื่องของ ทางด้านชีวพันธุ์ที่จะต้องใช้ เรายังยืนยันว่าณวันนี้นั้นเนี่ยสินค้าออร์แกนิกยังคือสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเนื่องจากว่าตัวเกษตรกรกลุ่มเป็นกลุ่มใหญ่ของประเทศนะครับ แล้วก็กลุ่มเกษตรกรที่มีการดำเนินงานในส่วนนี้อยู่นั้นเนี่ย ยังมีความจำเป็นว่า IPM คือ key ในการที่จะทำให้เกิดกระบวนการในการจัดการเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาด ของทางด้านพืช เพราะฉะนั้น จะทำงานคู่กันไปทั้งในส่วนที่เป็นออร์แกนิกแล้วก็เป็น IPM นะครับ แล้วก็จะมีศูนย์ในการถ่ายทอดเทคโนโลยี มีการเตรียมการที่จะทำ SOP ที่เหมาะสมที่ถูกต้องกับการใช้ ชีวพันธุ์แต่ละชนิด แล้วก็แต่ละพืชนะครับ อันนี้ก็มีการมีแผนการทำงานของทางสวทช ทางกรมวิชาการเกษตรทาง มหาลัยต่างๆนะครับ ที่ทำงานในพื้นที่ ครับ อันนี้เราเห็นภาพอันหนึ่งที่ถือว่า เราอยากเห็นตรงนี้มานานแล้วนะฮะว่าการติดตามข้อมูลทั้งหมดเนี่ยของทาง ส่วนของทางมหาลัย เขามองภาพว่าชีวพันธุ์ที่เหมาะสมกับศัตรูพืช แล้วก็ตัวปฏิทินการระบาดของศัตรูพืช และก็โรคพืชที่สำคัญของผักคะน้าเนี่ย นะครับ เรื่องของผักคะน้าเนี่ยนะครับ ในแต่ละเดือนในแต่ละปีเนี่ยที่มีการปลูกผักคะน้าเนี่ย เราเจออะไรบ้างโรคพืชที่มีอยู่ในแต่ละช่วงนะครับจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศจากการเปลี่ยนแปลงของ seasoning แล้วควรจะต้องเตรียมการอะไรล่วงหน้า เราได้ข้อมูลตรงนี้อย่างนี้มานะครับแล้วเราก็จะรู้ว่าไอ้ตัวชีวภัณฑ์แต่ละชนิดที่จะใช้กับตัวผักตัวเนี้ยในแต่ละชนิดเนี่ยควรจะต้องมีการเตรียมการอย่างไร แล้วก็ต้องมีการเตรียมการล่วงหน้า มีการให้องค์ความรู้ให้ความเข้าใจกับทางตัวเกษตรกรนะครับ ครับอันนี้ก็ต้องทางจันทบุรีเขาก็มีการประชุมแล้วก็มีการวางแผนแบบเดียวกับที่ราชบุรีนะครับ ก็บอก pain point มานะครับ ครับ แล้วก็ ทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุเรียนเรื่องของมังคุดเรื่องของปูม้านะครับ ก็คิดว่าแค่นี้ก่อน นะครับ บอกว่าเป็นการรายงานให้เห็นว่าวันนี้นั้นเนี่ย BCG เราลงทำงาน implement ในพื้นที่แล้ว แล้วก็คาดหวังว่าน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในระดับของสินค้าแล้วก็เกิดความร่วมมือกันจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อให้มีการขับเคลื่อน เรื่องของสินค้าเกษตรใน ต่อไปในอนาคตครับ ก็คงขออนุญาตแค่นี้ก่อนครับ ครับ การทำงานเรื่องของ BCG เนี่ยเป็นการทำงานที่ต้องอาศัยทุกภาคส่วนเข้ามาช่วยกัน วันนี้เนี่ยเราร่างแผน BCG นะครับ เราทำกรอบใหญ่ เรามีการทำงานทางด้านการเกษตรอยู่ แล้วในขณะนี้เนี่ยเราเชิญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้ามาร่วม ให้รู้ว่า BCG จะเดินอย่างนี้นะ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำอะไรกันอยู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ BCG ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีและในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเกษตรกรนะครับ เรื่องของการที่จะพัฒนาสินค้าแต่ละชนิด นโยบายที่กระทรวงเกษตรมีอยู่แล้วนั้นเนี่ย เอามาขับเคลื่อนในเรื่องของ BCG ได้อย่างไร เขามีแผนปฏิบัติการแล้วก็เขาก็จะทำแผน ของงบประมาณในการขับเคลื่อน ซึ่งตรงนี้เราก็ไปผูกไว้กับเรื่องของ แผนของสภาพัฒน์แผนฉบับที่ 13 นั้นนโยบายของ BCG จะไปอยู่ในเรื่องของแผนปฏิรูปประเทศของสภาพัฒน์แล้วก็ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะต้องมีแผนในการที่จะทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับแผนของ BCG ที่อยู่ในแผนของสภาพัฒน์ด้วย เพราะฉะนั้นคิดว่าไม่น่า จะมีประเด็นที่หลุด เพียงแต่ว่ากระบวนการในการบริหารจัดการในเรื่องของสินค้าแต่ละตัว ถ้ามีการจัดการโดยใช้ข้อมูลจริงๆ ครับอย่างที่เราคุยกันว่าเรามีสินค้า 10 ตัวที่เป็นสินค้าที่มีที่เป็นสินค้าหลักของประเทศ ในพื้นที่ที่มีการเพาะปลูกเนี่ยพื้นที่140 ล้านไร่เนี่ยนะครับ ใน140 150 ล้านไร่เนี่ย นะครับเป็นสินค้า 10 ตัวเนี่ยนะครับอยู่ ประมาณสัก 80% 70-80% ในส่วนตรงนี้เองเนี่ยเราจะ ต้องมองภาพว่า ในสินค้าเหล่านี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนความคิดละ เปลี่ยนความคิดกับเขามาว่าถ้าเกิดว่าคุณจะขายทุเรียน คุณจะขายนอกจากขายทุเรียนที่เป็นลูกเป็นผลไปเรียบร้อยคุณจะขายอะไรของทุเรียน แล้วก็มีงานวิจัยที่เสริมเข้าไปว่าเปลือกทุเรียนที่คุณทิ้งอยู่เวลาเนี้ยคุณเอาเปลือกทุเรียนมาทำอะไรได้บ้าง เนื้อทุเรียนที่คุณมาไปเนี่ยเนื้ออ่อนเนื้อแก่เนื้อสุกมันมีความแตกต่างกันอย่างไร กระบวนการในการจัดการที่จะให้ทุเรียนเนี่ย มันปลอดภัยนะครับอย่างเวลานี้เราโดนเรื่องของ GAP นะครับเราคุยกันเนี่ยจนกระทั่งว่า ทางภาคเอกชนเข้ามา support มาช่วยสนับสนุนแล้วทางไทยแกปเนี่ยทางกลุ่มของทาง ภาคตะวันออกเนี่ย ยอมรับที่จะใช้ไทยแกปเพื่อจะมา support เรื่องของ GAP แล้ว ซึ่งเราดีใจมากเลยตอนนี้เราประชุมกันนะครับแล้วตอนนี้ก็บอกว่ากรมวิชาการเกษตรก็ต้องรับตรงนี้ว่า กระบวนการในการขับเคลื่อนตรงนี้อาจจะต้องมีการปรับกระบวนการอาจจะต้องดูแลเรื่องของกฎหมายเรื่องอะไรต่างๆเพื่อจะให้มันเกิดการขับเคลื่อนได้อย่างจริงจัง นั่นคือสิ่งที่เรากำลังทำงานร่วมกัน ก็ขอบคุณครับ เพราะว่า ท่าน อยู่ในวงการเกษตรมานาน แล้วก็ท่านก็รู้ปัญหาของเกษตร แล้วก็ท่านก็รู้ว่านโยบายต่างๆ ที่ลงไปในแต่ละเรื่องนะครับ มันมีบวกมีลบ แล้วก็มีจุดอ่อนจุดแข็งตรงไหน แทนที่เราจะทำ top down ลงมา แล้วก็เล่นกระจายใหญ่ เราลง area base ถามว่าคนในพื้นที่คุณคิดอะไรกันอยู่ แล้วเกิดมีปัญหาอย่างนี้เนี่ย ท่านผู้ว่าการจังหวัดซึ่งเป็นหัวอยู่ในจังหวัดนั้นเนี่ย จะแก้ปัญหาตรงไหน กฎหมายข้อไหนที่มันจะเป็นต้องแก้ หรือว่ามีประเด็นอะไรที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนแล้วก็ทำไม่ได้ เราถึงปรับตรงนี้ให้เป็น area base นั่นคือสิ่งที่เรากำลังพยายามจะผลักดันครับ คือนโยบายภาพใหญ่โอเค เป็นกรอบ แต่การปฏิบัติเนี่ย พื้นที่ต้องเป็นคนทำถึงเรียนว่าสินค้าที่เขาเลือกขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไปชี้ว่าเฮ้ยเอานี่เอานี่เอานี่ไม่ใช่ พวกคุณคุยกันแล้วคุณบอกว่า เออ มันมีศักยภาพนะ แล้วมันมี pain point นะ แต่ว่า pain point พวกนี้มันแก้ได้นะ ถ้าคุณมา support ใครจะต้องเข้ามาช่วยตรงไหนอะไรยังไง ถึงได้เกิดภาพตัวนี้ขึ้นมาครับ ก็พยายามใช้เวลานิดนึงฮะ แต่ว่าไม่ง่ายครับ เพราะว่าตรงนี้ ต้องเรียนว่า BCG เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่ ตอบโจทย์ของไอ้ตัว SDG ด้วย ตอนนี้ UN เล่นเล่น SDG ทุกประเทศทำเรื่อง SDG เพราะว่าอะไร เพราะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกแน่นอน ผลกระทบกับด้านเกษตรเจอแน่นอน แล้วก็เป็นเงื่อนไขทางการค้าแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วเราก็มองว่า BCG คือตัวตอบโจทย์ตัวนี้ แล้วก็จะไปสามารถที่จะเซิร์ฟเรื่องของ SDG ของโลกได้ครับ